สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้มาทำอะไรหนุน
วันนี้มาชมบ้านเรานะครับ
ไปดูเลย
ครับเริ่มตั้งแต่ห้อง อาร์มเลยครับ
ห้องตากล้องนั่นแหละมาคนแรกครับ
ครับ นี่ฟาร์มนะครับ ส่วนนี้ก็ฟาร์มอีกครับ นี่ครับใครขุดก็ไม่รู้ครับ
พี่พี่ลิฟไงพี่ลิฟขุดทำไมไม่รู้
อ๋อครับครับ ไปกันต่อเลยครับ ต่อไปก็ห้องฟอนซ่าชาแนลนะครับ
ครับไปดูเลยครับ
เขา เขาไม่อยู่ครับ ไปนอน นี่ครับ ห้องฟอนซ่าชาแนล นะครับแล้วก็มีฟาร์มเหมือนกันนะครับ
นี่ครับ เอ ที เอ็ม ครับ เอ ที เอ็ม
เอ เอ็ม ครับครับ แล้วก็มีฟาร์มอีกนะครับ ใต้นี้ก็เป็นน้ำครับ
แอบโดครับแอบโดครับแอบโด
โดย เราไปดูแครอทครับ
ไปดูห้องอะไรต่อครับไปดูห้องของคุณขนุนครับ
ครับครับ ตามมาครับตากล้อง นี่ครับ
นี่ครับนี่เป็นโชว์นะครับโชว์บล็อกครับ
ลุงลังนะครับ แล้วก็ลงไป ก็จะมี
ฟาร์ม
มีอะไรนะแครอทแตงโมไผ่นะครับ ตรงนี้ไม่ให้ดูนะครับ อ้าว
เราจะไม่ให้ดูนะ
ครับ แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องลึกลับครับ
เข้าไปดิ
ครับ
ทำครับ
ลึกลับครับ แล้วก็เราจะพาไปชมสปานะครับ
อ่ะเรามาอยู่สปาแล้วนะครับ
ครับ
คุณหนุนอยู่ไหนครับคุณหนุนครับ
อืม
อ๋อเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับเห็นแล้วครับ
อาร์มอยู่นะครับ แอดมินก็คือคุณอะไรนะคนอาร์มเนี่ย
คุณทูธครับแอดมินทูธครับ
ครับ
คือเจ้าของเซิร์ฟ
นี่คือหน้าของแอดมินทั้งหลายครับ ต่อไปเราจะพาไปชมเซเว่นกันนะครับดูครับตาก